หนึ่งสองศูนย์ ปู่เขาก็ขอกระดาษกับเมจินะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลวงปู่จะเขียนอะไรให้นะคะ จะเขียนโชคเขียนลาภไอ้ว่าหลวงปู่เนี่ย
บดตุกออก
บัตุกไปมือเต้
คือบัตุกไว้มือติด
อืมอืม
นะบรด
บ้านตะเมยนักบ่ละเอา
นั่น
โชคเรียบบ้านตะเมยนักบ่จ้ะ
สมละมานเลยเหรอ
ลูกโอนยังสมชุกเรียบพ้องจ้ะ
ว่าตะเมยทาลูกตา
สมพัง
โอ้นางเอ็ม คนเจ้ากับบางจังบ้านแม่เอ็มเพื่อเราเจนลูกตา
เออ สมพางสมชุกสมเรียบพางเหรอสมตึกมัตติกาละ
จ้ะ เคยสมเราไม่รังเรามันอ้อยตีกันละ อ้อยตะเมยนักค่ะลูกตา ลูกตา
บัด หยุดตึกไอ้ประจักษ์เอ้ยอันนั้น
โยโนเองตามไปจ้ะ
โน่เอ๋ยโน่ไป โอ้ยเจ้า
เอาเจ้า
ไอ้เจ้า
หาเงินยาก
เยอะโอ้เยอะ
เขาไปไกลๆต้องหาเงินยากยากน้องตาปีนี่ นั่นแหละจังสิพากัน
เธอนักเล่า นักกับแม่
ล่ำ
จ้ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านจบกนะคะเป็นบ้านของคุณยายที่เป็นร่างของ ร่างประทับของหลวงปู่สวงนะคะเพราะว่าวันนี้น้องยุ้ยที่มาจากอุบลนะคะเป็นผู้โชคดีก็จะมา ไหว้หลวงปู่นะคะ คือเอาขันห้าขันแปดมาไหว้หลวงปู่นะคะวันนี้แอดก็กับทีมงานก็เลยมา ตามหาช็อตเด็ดๆไปฝากกับท่านผู้ชมนะคะวันนี้ก็มากันสามช่องนะคะ
ขอถ่ายปูเขียนตัวเลขให้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เนาะ เข้าไปบ้านปูเนาะ วันนี้ปูก็เขียนตัวเลขให้ฝ่ามือเจ้าเนาะ
จ้ะฝ่ามือ
ฝ่ามือน้องยุ้ย
ก็ใส่ส้มอันนี้
คุณยุ้ย
หนึ่งสองศูนย์ด้วยนี่เนาะ
เป็น ดอกไม้ใช่ไหมเนี่ย
ดอกไม้
อันนี้เป็นดอกไม้
เหมือนงวดนั้นเนาะมีดอกไม้
ใช่มีดอกไม้
อันนี้ อันนี้มันอหยัง
คงจะเป็นดอกไม้เหมือนกันนะมั้งเนาะ
น่าจะเป็นดอกไม้
เป็นพวกใบไม้อะไรสักอย่าง
เออแต่ว่าความ
เหมือนดอกบัว
ความคิดของแอดมินีมันมันจะเขียนคำว่าดีนะ
อืม อืมอืมอืมดีดี
เออมันก็มันจะว่าดีนะนี่
ดีดีเหมือนข้าวน้ำดีเลย
เออดีดีเออ
ใช่ใช่อันนี้คือเป็นรูปดอกไม้เนาะ
เออหรือเป็นต้น
แล้วก็อันนี้
เหมือนข้าวเออต้น
ข้าวต้นต้น
ต้น
ข้าว
ข้าวต้น
ข้าว
ต้น
ข้าว
อืม
ข้าว
อันนี้ยันบ่เนี่ย
เพราะว่าอย่าง เออ
เนาะยันได้นี่เนาะ
เออบายตึกเจียประมาณนี้น่ะ
ตัวนี้เป็นยัน อืม
ดีดีดีแล้วก็มีตัวเลขให้ด้วยเนาะ
ใช่ตัวเลขมงคล
หนึ่งสองศูนย์
ที่ฝ่ามือเนาะ
อืม
ค่ะแล้วก็เขียนที่สมุดก็แปลเอาเนาะ
สมุดแล้วตัวไหนอ่ะ
น่าจะสามศูนย์สองศูนย์แหละ
มีตัวไหนบ้าง
อืม
คิดว่า
สามศูนย์
สามศูนย์สองศูนย์
ศูนย์หนึ่งด้วยนะมีขีดไปนู่น
อืมสามศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
วันนี้วันนี้เขียนให้กี่คนนะปู่ให้กี่คนนะคะ
นั่นเลย
หนึ่งสองสามสี่เนาะสี่คนกับแอดมินี
สี่
อ้ายมาพี่นะอ้ายอ้ายผู้เสื้อขาว
จ้ะ
จากผู้เขียนยังให้เนาะค่ะเนาะ
อืมตรงนี้เนาะ
มานั่งข้างๆกันไง
ค่ะ
อืม
สองศูนย์บ่
ใส่
หนึ่งสองศูนย์
อ๋อหนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสอง
โอ้ยอัน
โอ้
ศูนย์
เดียวกันกับของน้องยุ้ยเนาะ
อันเดียวกันเนาะ
เอออันเดียวกันได้นี่เนาะ
ก็คงจะมาตัวนี้เลยเนาะงวดนี้เนี่ย
ค่ะเพราะว่าเขียนให้สามคนสี่คนอ่ะเดี๋ยวแอดมินีไปยืนตรงนั้นด้วย
จ้ะ
ขลาบมันให้สองปั่น
อืมพลัง
ขอรามสองปั้นอ่ะถือให้หน่อย
สองพัน
คนละสองปั่น
ถือให้หน่อย
สองคำ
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 คนละสองค่ำหักหักเป็นค่ำคนละสอง
อืม อืม
เดี๋ยวแอดมินีก็โดนปู่เขียนให้เหมือนกันตรงนี้
ค่ำ
จ้ะอ๋อนี่นะคะอืม
ค่ะตรงนี้
โอ้มีแต่สองศูนย์หมดเลยนะคะทั้งสามคนเลยเนาะ
สามคนเลยใช่ไหม
ค่ะ
สามคนเลยสองศูนย์
ของของน้องมิวไม่รู้อะไรนะตรงหน้าผาก
ไม่รู้อะไรแต่ว่าแต่ตรงที่เขียนที่ไอ้เคสโทรศัพท์ก็
ที่คือโทรศัพท์ก็สองศูนย์
เหมือนเหมือนสองศูนย์เหมือนกันนะนะ
สองศูนย์นี่แหละเนี่ย
อ๋อสองศูนย์เหมือนกันเนาะ
สองศูนย์เนาะ
ใช่ค่ะ
สองศูนย์เหมือนกัน
แสดงว่าปู่เขียนให้วันนี้ให้ตัวเดียวกันหมดเลย
ตัวเดียวกันหมดเลยนะสองศูนย์
ค่ะให้ตัวเดียวกันหมดเลย
ค่ะหนึ่งสองศูนย์เนาะ
บางคนก็ที่ฝ่ามือเนาะ
หนึ่งสองศูนย์ แล้วก็
พี่ก็ฝ่ามือเนาะแต่ว่าของแอดมินีที่กางเกงตรงนี้
ที่ฝ่ามือ ที่กางเกงนะคะ
อันนี้ของพี่มิวชาแนลที่เคสโทรศัพท์นะคะ
ที่เคสโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่หน้าผาก
หน้าผาก หน้าผากไม่รู้เป็นตัวอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเนาะ
อืมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
ไหนดูก่อน ให้ดูที่โทรศัพท์ก่อน
เอาที่โทรศัพท์นะคะ
นี่ปูปูเขียนให้เนาะ
ค่ะ ปูเขียนให้ที่โทรศัพท์ ก็เหมือนสองศูนย์เหมือนกับของทุกคนเนาะ
ค่ะสี่คนวันนี้
ที่ปู จ้ะ
ค่ะ
ผู้หญิงสามผู้ชายหนึ่ง ที่ปูเขียนให้
จ้ะ
ดูที่หน้าผากดูไม่ออกเนาะ
ที่หน้า หน้าผากดูไม่ออก
แต่ว่างองูชัดเจน
อืม งงงูเดี๋ยวดูส่องดู
นี่งองูชัดเจน
ส่องตัวเองก่อน
เหมือนเลขสามน่ะ
อืม เนาะ
สามสามแนวนอนบ่
สามไอ
เนาะ
สามไทยบ่
แม่นบ่อยู่
ใช่
สามไทยสาม
โอ้สามไทยบ่
สามกับ
สามไทยต่อเต่าอะไรเงี้ยนะ
เออนั่นแหละที่เป็นอย่างเงี้ยนะ
บ่
ใช่
อืม
เราก็เป็นผู้หญิงเนาะสามสี่มั้ง
เออสามสี่
สามสี่นะ
อืมเพราะเราเป็นผู้หญิง
อืม
อันนี้นะคะคือ
สำหรับตัวเลขนะคะที่ปู่ประทับร่างนะคะของน้อง ปู่ประทับร่างหญิงนะคะ เขียนตัวเลขให้นะคะตัวเลขนำโชคนะคะให้กับน้องยุ้ยนะคะ ที่ปู่เคยเขียนให้ที่หน้าผาก ถูกเก้าสองสองเก้าเต็มๆนะคะงวดนี้นะคะปู่ก็เขียนให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ฝ่ามือก็ เขียนให้ด้วยนะคะหนึ่งสองศูนย์นะคะ หนึ่งสองศูนย์สามศูนย์หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะแปดศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ
โชคให้ลาภลูกหลาน
บัดตุกลา
กบัตุกหอยมือเต้
มือเก็ต
เฮ้ย นาบรถ
บานตะมือนักบ่เหรอเอา โชคเรียบบานตะมือนักบ่จ้ะ
ซุ่มละมานเลยเรา
อ่านพ่อมาเหรอ
หลวงปู่ก็เขียน โอ้ยเอาเอาเอาปวดเลยเนาะสาธุเนาะ กราบสาธุ
เห็นอยู่
ตายยะ
เออ
เลข
ตายยะ
ใช่ใช่
ไปมึงหนึ่งเดียว
เราเห็นเหมือนห้าสองหนึ่งกับเก้า
อืมถ้าปู่จะให้ จะให้โชคก็จะให้ขึ้นอยู่ที่ฝ่ามือเลยเปล่าคะ
ขึ้นอยู่ที่ฝ่ามือขึ้นอยู่ที่ฐานขึ้นอยู่ที่อะไร
โอ้จะเห็นชัดเจน
เห็น
อืม
บ่เห็นนะ
อืมขึ้น โอ้
สองไทยต่าง
จ้ะ สองไทยนะสองศูนย์
เออโอ้สองศูนย์เนาะ ประมาณนั้นเลยนะ
อันนี้ก็ขีดก็ก็จะเป็นหนึ่งก็ได้
อืม หนึ่งสองศูนย์หรือสามศูนย์ก็ได้เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
นี่ก็ต่อตรงไหนนั่นนี่
จ้ะ
จ้ะ
ต่อเนี่ย แล้วมันก็ต่อทำไม
จะสามก็ได้เนาะ
อืม
อืมสามก็ได้
ลุงเนาะ สามศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์
อืม
เพราะว่ามีนู่นไปนู่นหนึ่ง
อืม
เพลงแจ๊ เพลงแจ๊ก็หกได้เนี่ย
อ๋อหกหนึ่ง
อืมหกหนึ่งเก้าก็ได้เก้าหนึ่ง
ใช่ใช่ เก้าก็ได้หกก็ได้หกหนึ่งเนาะ
อืม เก้าหนึ่งก็ได้เก้าศูนย์ก็ได้
เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์
ก็เหมือนที่พี่เขาจุดธูปได้เลยถ้าถ้ากลับหัวแบบนี้
เก้า
นี่
เก้าหนึ่งศูนย์เออ
เก้าหนึ่งศูนย์เนาะ
อ่า
เก้าหนึ่งศูนย์
นี่ถ้ากลับหัวแบบนี้เหมือน
อืม
นี่จะเป็นอันนี้เก้าเนาะแล้วก็อันนี้หนึ่งเนาะอันนี้ศูนย์
อ่า อืมก็สามตรงสองสามก็ได้นี่
สองสอง
เป็นเก้าเป็นหกก็ได้นี่
อืม นี่จะเป็นเป็ดก็ได้เป็ดไทยนะ
ได้
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้อันนี้ก็หนึ่งแล้วเนี่ยหนึ่งเก้าศูนย์
ใช่ใช่ แปลได้หลาย
หนึ่งเก้าศูนย์
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ทางนะ
จ้ะที่เขาจุด
ค่ะแปลได้หลายทางอยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะ
เออ เออแล้ว
อยู่ที่
ว่า
แต่ดวง
ดวง
แต่ละคนมองเห็นเป็นตัว
แล้วแต่วาสนา
ตัวไหนเนาะอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล
ไหนอะไรยังไงนะคะ
อืม
อีกนะคะท่านผู้ชมอันนี้
ใช่ค่ะ
ก็ สรุปตัวเลขกันเลยเนาะ
ค่ะก็สรุปกันเลย
เป็นตัวไหน
สองศูนย์ สามศูนย์หก
สองศูนย์ สามศูนย์
หกหนึ่งหรือเก้าหนึ่งศูนย์เนาะ
อืม
มองมองได้หลายทางนะคะ
เอ็นฟิลเขียนเขียนไว้ตรงนี้เลยนะ
ค่ะ
นะ ชูขึ้นมาสามนิ้วนะคะท่านผู้ชม หนึ่งสองศูนย์
หนึ่ง
หนึ่งสองศูนย์
อ่านพ่อม
อืม โอ้หลวงปู่ก็เขียนชื่อ ตัวเลขให้กับคุณลุงนะคะ
จับเสียกลางวัน